กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ปื้มวันนี้อยู่กับผมปื๊ดเซียนกะโอโอเซเซเจ้า ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการปื๊ดจะพาไปเล่นเกมนะจ๊ะ แล้ววันนี้ขอต้อนรับผู้เข้าแข่งขันวันนี้ผมแข่งสามคนขอต้อนรับผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนเลย อะไรอ่ะ
เออพออยู่ตรงนั้นล่ะ
อีกคนนึงไปไหนอ่ะ
เธอนั่งอยู่นี่เอ้าเธอนั่งอยู่ไหน เธอไปทำอะไรตรงนั้น
พี่ก๊อตเอามา
แล้วทำอะไรวันนี้
ออกมาโอเค วันนี้ผมจะบอกก่อนว่าเป็น challenge ที่จะต้องเล่านิทาน
ว่า
โอ้โห เลือกถูกคนด้วย
เล่าอะไรวะ เออจะเล่ายังไงวะ
เล่าได้ไหม
เราไม่ได้เราไม่ได้เราไม่ได้
มาเดี๋ยวผมบอกก่อนว่าต้องทำยังไงเดี๋ยวผมจะแจกอุปกรณ์ก่อนมาเนี่ยอุปกรณ์อ่าเอาพี่ก๊อตเอานี้ไป
อ่ะ
ฮะ
เลย
อะไรให้ซักผ้าเหรอ
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกถือไปก่อนอันนี้ของปื้ดก็ได้อันนี้ของพี่เมย์นน
อ่าโอเคกาละครั้งหนึ่งกาละครั้งหนึ่งกาละครั้งหนึ่ง
ที่ผมแจกตะกร้าทุกคนผมจะให้ทุกคนออกไปหาสิ่งของอะไรก็ได้มาสิบอย่างพอหาเสร็จแล้วปุ๊บเราจะมารวมกันตรงนี้
อ่ะ
แล้วเราก็จะมาเล่าทีละคนผมจะมีหัวข้อให้ทุกคนคนละหนึ่งหัวข้อแล้วก็ต้อง
โอเค
อ๋อ
เล่าตามหัวข้อนั้นแต่ว่าต้องมีสิ่งของในนั้นในเรื่องด้วย ได้ไหมนึกออกไหม
อังมีไตเน่งเลย
มา ลองก็ได้มา
มาต้องสิบอย่างนะสิบอย่างแล้วก็มารวมกันตรงนี้
เออ
อ่า
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มออกหากันเลย
ได้ ไปหาของดีกว่า
เริ่มหากันเลยดูของผม สิบอย่างอะไรก็ได้
ไป
โอ้โหเอาอะไรดี
แต่ตอนนี้เราได้ตะกร้าแล้วเดี๋ยวเรามาดูที่โกดังกันดีกว่าว่าโกดังมีอะไรให้เรา เอาไปเล่านิทานอะไรของมันก็ไม่รู้เกมบ้าเกมบออะไรก็ไม่รู้ให้กูเล่นเนี่ย
นี่ไง ได้แล้วอย่างหนึ่งกางเกงกางเกงกางเกงสีแดง นี่ได้แล้วหนึ่งอย่าง
โอ้โหมีของให้เลือกเป็นร้อยๆอย่างเลยอ่ะ
สวัสดีจ้า
มันบอกให้พี่มาเลือกของสิบอย่าง
เอามาคืนด้วยนะ
ได้เลยเอาอะไรไปดีวะ แล้วเรื่องนิทานที่จะเล่าแม่งก็ไม่รู้จะเล่าเรื่องอะไรดีอ่ะโอ้ยอันนี้เนี่ยง่ายสุดนี่นี่ของทำครัวเออนี่แหละช่อง KOT GREEN นี่เอานี้ไปหนึ่งสองหยิบม้วยจ้ะสามสี่ อันนี้อะไรวะสเปรย์สี่เหรอห้า หม้อหกเก้าอี้เจ็ดโอเคกระมังแปด โอเคที่ฉีดยุงควรใช้อันนี้อะไรนี่ โอ้โห น่ารัก
ตัวเล็กตัวน้อยเลย
เอาไปทำอะไร โอเคเราจะเอาอันนี้ไปด้วยแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยไปดูหน้างานว่าเนื้อเรื่องเราจะได้เรื่องอะไร <laughs> ไปลุย
นี่ผมไปโกดังเลยทุกคน ผมเน้นโกดังผมต้องหาของให้มาเยอะๆผมก็ไม่รู้นะหัวข้อมันมีอะไรบ้างอ่ะ ขอทางหน่อย ขอทางหน่อยขอหาของหน่อยได้ไหมขอยืมของในโกดังอยู่นะตอนนี้กำลังเก็บโกดังอยู่พอให้ขอของหน่อยนิดนึง
เอาอะไร
เดี๋ยวนะอะไรดีวะเอาปืนแล้วกันอ่าฮะเอาปืนแล้วก็เครื่องบิน สองอย่างและอ่าอย่างที่สามอะไรดีอ่ะเอาค้อนด้วยค้อนด้วย ค้อนเล็กแล้วกันนี่ค้อนเล็ก
เอาหมาได้ไหมอ่ะ เนื้อไปอยู่ ตะกร้ากับพี่มีได้ไหมลูกอ๋อนี่ไง ฮึบ ฮึบ ฮึบนี่
อย่างละวะ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดอย่างอีกสาม
หนึ่งสองสาม สามอย่างเองอ่ะ เราไปหาในโกดังดีกว่าในโกดังของเยอะ
อันสุดท้าย อ่าอันสุดท้ายผมเอาเป็น อ่าเป็ดแล้วกันโอเคสิบเรียบร้อย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เมย์ได้ครบยัง
ยัง
ปืนครบแล้วดิ
จริงเหรอ
ได้เดี๋ยวไปรอ
นี่ไงพี่ก็มาตรงนี้แหละพลอยมีอะไรให้พี่ไหม
เอาได้เลยพี่เมย์
โอ้โห
แต่ว่าเอามาคืนด้วยนะ
ได้ โอ้หน้าโหดมาก นี่ไงมันเกิดมันเกิดไปกับพี่มีได้ไหม มันเกิด ได้ครบแล้วเย้ สิบอย่าง
เดี๋ยวนะพี่เมย์
ฮะ
อันนี้อันนี้คือจะเอามาเล่าเหรอโอ้โหนึกว่าจะไปตั้งแคมป์ทหารที่ไหน
ใช่
มาตอนนี้ทุกคนก็ได้ของมากันครบแล้ว
ใช่
ของพี่เมย์อันโคตรใหญ่เลย
อะไรอ่ะ พี่เมย์เอาอะไรมาวะ
อลังการมาก
ทีนี้เราผมจะมีหัวข้อมาให้ผมก็ไม่รู้นะว่าหัวข้อมีอะไรบ้างอ่ะ
เออลองจับได้ไหม
ทุกคนจะ
อืมไม่เหมือนกันเหรอไม่อ้าว
หาจับเลย ฮะไม่เหมือนกัน ต้องเล่าตามที่มีอันนี้ด้วยนะ
โอ้โห
ลองเปิดดู ได้อะไร
พ่อ
ได้อะไร
นักฆ่า
ฮะ
นักฆ่า
นักฆ่าโอ้โหพี่ก็ได้อะไร
ความรัก
ได้ความรัก
เอามาทำไม
ดูของผมได้ในวัด ต้องเล่าเกี่ยวกับในวัดของผมอ่ะของพี่เมย์ก็ต้องเล่าเกี่ยวกับนักฆ่า
อ๋อ
แล้วของพี่ก๊อตต้องเล่าเกี่ยวกับความรักจะต้องจบให้สวยหรูจบยังไงก็ได้ให้มันแบบว่าดีเด่นแล้วเราจะมีกรรมการมาโหวต <laughs> ไอ้ที่สำคัญที่มันยากคือเราต้องเล่าให้ตามที่เราเอามาเลยนะพี่เมย์
โอ้โห
อ่า
เดี๋ยวนะพี่เมย์นักฆ่าอุ้ยอันนี้ได้เลย
ใช่อันนี้ได้เนี่ย
อันนี้พรางตัวได้เลยแต่นักฆ่าอะไรเขาตีแบต เขาเตะบอลได้อันนี้ความรักโอ้โห ของในครัวทั้งนั้นเลยอันนี้รักกันหมด
<laughs>
แล้วของผมในวัดเหรอ
นี่ไง
เออก็ได้อยู่โอเคมาไปเริ่มเล่าเลยดีกว่า
เอาของใครก่อนล่ะ
อ๋อของใครก่อนนะ
เปิดก่อนเลย
ได้ของผมก่อนมาผมเปิดประเดิมเลยตามผมเป็นคนแรกหัวข้อของผมก็คือในวัด
<laughs>
โอ้โห แล้วไอเดียนจะไปอยู่ในวัดได้ยังไงวะเนี่ยดูดิ มากันละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีไอ้จ้อย
นี่
ไอ้ไอ้นี่ไอ้จ้อยนี่ไอ้จ้อยแต่งตัวอย่างนี้เลยอันนี้คือไอ้จ้อยมีไอ้จ้อยเนี่ยเป็นเด็กวัด
อ๋อ
เด็กวัดเขาให้แต่งตัวแบบนี้อันนี้หนึ่งแล้วนะอันนี้หนึ่งแล้วนะ เด็กวัดชื่อว่าไอ้จ้อยวันหนึ่งเนี่ยมันไปหาหลวงพ่อเพื่อที่จะให้เพื่อที่จะขอข้าวหลวงพ่อกินมันก็เลยเอาถ้วยดิมาแล้วถ้วยมันก็เลยเอาถ้วยไปขอหลวงพ่อหลวงพ่อก็เลยให้ข้าวกิน
อ่า เออ ขออะไร อ๋อ
อ่าแล้ววันนั้นก็เลยได้ข้าวกินไปและทีนี้มาวันหนึ่งมันแบบว่าหิวมากหิวจนแบบว่า หัวสมองมันแบบว่าคิดเป็นเรื่องเลวร้ายขึ้นมา
อ๋อ
มันอยากได้ตังค์เพื่อจะไปซื้อข้าวกินซื้อซื้อข้าวในห้างมันก็เลยพกปืนมามาแล้วปืนกูมาแล้ว
วางปืนด้วย
ก็เลยพกปืนเพื่อที่จะเอาไปยิง
ยิงใคร
ยิงพระมันบาปมากใช่
โอ้ยเด็กๆอย่าไปทำ
อย่าไปทำตามนะ เปลี่ยนเรื่องเลยไหมเนี่ยกูจะโดนด่าไหมเนี่ย กูจะบาปไหมเนี่ย เอาใหม่แล้วกันเพื่อที่จะไปยิงอ่าเด็กวัดอีกคนนึงแต่บังเอิญตรงนั้นน่ะมีอ่าสัตว์เลี้ยงของวัดอ่ะเฝ้าอยู่
อ๋อ
สัตว์เลี้ยงก็คือเป็ด สัตว์เลี้ยงของวัดก็คือเป็ดเป็ดมันก็เลยเห่าห้องห้องเป็ดมันเห่าไหม
เฮ้ยเป็ดเห่าไม่ได้
เอาเป็ดไม่เห่าเหรอมันร้องก้าบก้าบใช่ไหมมันได้ยินเสียงเป็ดร้องก้าบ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 ไล่มันก็เลยวิ่งหนีเตลิดออกไป
กับก้า อ่า
แล้วพอมันกำลังจะวิ่งมีสไปเดอร์แมนนี่สไปเดอร์แมนแมงมุมเข้ามาเป็นฮีโร่ เฮ้ยไอ้จอย มึงจะหนีไปไหนวะถ้ามึงหนีอ่ะกูจะจับมึงกูแล้วก็สู้กันอยู่ปอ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 แล้วก็ไอ้จอยก็เสียหลักปุ๊บโดนสไปเดอร์แมนจับ
อ่า
จับด้วยการเอาอันนี้ล็อกแขนมันนี่มาแล้วอันนี้มาแล้วใกล้หมดยังวะใกล้หมดแล้วเอาอันนี้ล็อกล็อกแขนมันและสไปเดอร์แมนอ่ะก็เลยเอาไอ้จอยอ่ะไปส่งทหารนี่ไม่ส่งตำรวจนะส่งทหารแม่งเลยส่งทหารซะเลยส่งทหารทหารก็เลยจับไอ้จ่อยไป
โอ้ อ่า
ระหว่างที่ไอ้จ่อยอยู่ในคุกเนี่ยมันก็เลยคิดที่จะแหกคุก
อ๋อ
มันเลยเห็นค้อน
โอ้โห
เอาค้อนมาเพื่อที่จะแหกคุกทุบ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 จนออกมาได้อะ
โอ้เก่งเนาะ
พอออกมาได้เสร็จปุ๊บมันเจอกีตาร์
เอาไปทำอะไรกีตาร์
เอาไปฟาดไอ้ผู้คุมไง
อ๋อ
เอาไปฟาดผู้คุมปุ้มผู้คุมก็ตาย
โอ้
ทีนี้เป็นเรื่องใหญ่
อ่า
ผู้คุมก็เลยโทรสั่งอ่ากองพันใหญ่อะส่งทหารมาทีนี้นี่อันสุดท้ายส่งทหารมาบุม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 ปิ้ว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 ไอ้จ่อยกูไปไหนแล้วล่ะ ไอ้จ่อยเอ้ยทำไงดีวะปุ้มไอ้จ่อยตายทุกอย่างก็สงบไอ้จ่อยก็ตายวัดก็อยู่อย่างเป็นสุข แค่นี้แหละ
เรื่องอะไรนะ อันนี้มาเล่าเรื่องเลยนะ
เรื่อง
ในวัด
เรื่องในวัดเรื่องในวัดโอเคทุกคนของผมเรียบร้อยแล้วหัวข้อเรื่องในวัดอ่ะเป็นไงเป็นไงไงต่อไปใคร
ใช่ เอาไปอังมี
อ่ะเมย์ใช่ไหมโอเคของพี่เมย์อันต่อไปไป
เฮ้ยเรื่องอะไรวะ
อังมีได้นะคะ
ดูกันว่าพี่เมย์จะเล่าได้ไหม
มาต่อไปเรื่องของอังมีนะทุกคนปิดหู
พี่เมย์หัวข้ออะไร พี่เมย์หัวข้ออะไรนะ
นะคะ
นักฆ่า
มาต่อ
มา อยากฟังแล้ว
นะคะก็คือตอนแรกตื่นเช้ามาไม่รู้จะทำอะไรมันก็เลยออกกำลังกายปุ๊บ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 นี่อย่างแรกเลยตีแบะ
เออ เออ
อ่
เออ
แล้วมันยังไม่พอมัน
า
มาแล้ว
ก็ยังจะไปต่อยมวย
ต่อยมวยด้วย
ได้แล้ว
เออ นักฆ่าต้องออกกำลังกาย
อ่
ใช่เส
อ่
า
ร็จแล้วมันก็โอ้มันเหนื่อยไม่รู้จะทำอะไรดีก็เลยหาข้าวกิน
า อ่าข้าวกิน
นี่
มีไข่
ก็เลยได้ไข่มากินหกฟอง
เออ
ไข่ดิบเหรอ
ไข่ดิบ
กินไข่ดิบเลยเหรอ โด๊ปไงเขาเรียกว่าโด๊ปเออ
เออโดบออกกำลังกายมาแล้วมันก็โดบใช่ไหมแล้วมันก็บอกว่าเหนื่อยไม่รู้จะทำอะไรก็เลยหากิจกรรมโดยการ
มาต่อไปยังไงต่อ อาหารทำอะไร
ดูเหยื่อ
ดูเหยื่ออ๋อคนเหนื่อยก็ไปส่องกบกันแหละ
ใช่เพื่อหาเหยื่อ
อ๋อหาเหยื่อ
เพื่อที่จะไป
อ๋อมันเป็นนักฆ่านี่
มันไปปล้นหรือนักฆ่าวะงง
ไปฆ่าเขาเออไปยิง
เออไปฆ่า เพื่อที่จะไปฆ่า
เออ
เสร็จแล้วมันก็หาเป้าหมายเจ แล้วปุ๊บนู่น
โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วไงต่อ
มันจะเอาอาวุธมา
อาวุธเหรอ
เออ
นักฆ่าใช้อันนี้เหรอเอามันไม่พกปืนเหรอพี่เมย์
ไม่
นักฆ่าเลยว่าใช้พวด โอเคมาได้แล้ว
ราคาก็ได้อันนี้มาก็พกไปด้วย
เออพกไปด้วยยังไงต่อ
ยังไม่พอมันก็เหมือนโคนัน
อ่าคนนั้น
ที่ต้องมีลูกบอล
โอ้
เออแล้วก็เตะ
มีลูกบอลพกไปด้วย
อุ้ย
อ่าแต่มันไม่มีรองเท้านะ
โอ้นักฆ่าประเภทไหนวะเนี่ย
เฮ้ยพอได้อาวุธมาเสร็จปุ๊บไปหาเป้าหมายที่อยู่ตรงหน้าก็คือ
อ่า ใคร
นี่
เฮ้ยอ๋อ
หมู
เพื่อจะไปฆ่าหมู
ใช่มันฆ่าหมู
โอ้ ไปได้ยังไงวะ
เพื่อที่จะเอาเนื้อมันมากิน
อ๋อ
แล้วพอเสร็จแล้วมันก็
ยังไงต่อ
หมูก็เลยบอกว่าเนี่ยฉันหิวน้ำมากเลยไม่รู้จะทำยังไงดีเธอช่วยเอาน้ำมาให้ฉันหน่อยแล้วฉันจะถวายชีวิตให้
อ๋อ
อ่า
ก็เลยเอาดิ
เอาขัน
ไปตักน้ำมา
ขันล้างก้นเลยนะ ตักน้ำให้กินดีเลยเอาต่อเลย
แล้วมันก็เลยว่าเออขอบใจนะไม่เป็นไรแล้วมันบอกว่าอุ้ยคืนนั้นมันหนาวมากเลยจะอยู่กันฟังนี่
นี่
มีผ้า
อะไรกางเกงนี่
ก็คือกางเกงของอามีเองอะ
อ๋อ
ก็มีผ้าแล้วก็ห่มให้มันด้วย
เออมาสุดท้ายแล้วยังไงจะจบยังไง
พอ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 ห่มเสร็จแล้วแล้วมันก็บอกว่าเออเอาข้าวไปกินเลยก็ได้ข้าให้เจ้าข้าคือนักฆ่าที่หนึ่งเย้
เอ๊ะ
จบแล้ว
เอ้าแล้วอันนี้ล่ะ
แล้วนั้นล่ะ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ของอามี
เอา เอาเอามาทำไมดิ
ที่จะเปิดคลิปมา
เอาเหรอ
อ๋อ
ไม่ใช่เหรออ๋อของไม่มีจบแล้วแค่นี้สุดยอดชื่อเรื่องชื่ออะไร
เย้ นักฆ่า
นักฆ่า
นักฆ่าหมู
นักฆ่าหมู ก็รู้ว่านักฆ่าเขาพกพั่วไปฆ่า โอเคของพี่เมย์คิดคะแนนไว้ในใจนะทุกคนเดี๋ยวจะมีโหวตที่หลังมาจะไปของพี่ก๊อต
ไอ้ลืม
อะไร
โอ้ยอันนี้ด้วย
อ๋อเออมีอันนี้เอามายังไม่จบ
ไปย้อนกลับไป ย้อนกลับไป
ยังไม่จบ ดีถึงอ่าผมผมผมให้
อันนี้ห่มผ้าไว้
ถวายชีวิตแล้ว
แล้วมันก็บอกว่าหนาวคืนนั้นหนาวมันก็เลยเอ้ยมีบังเกอร์
โอ้ มีบังเกอร์
นี่ มาอยู่กับข้าก็ได้แล้วแล้วข้าแล้วตอนเช้าข้าจะให้เจ้ากินหมู
โอ้
เออจบแล้ว
นั่งฟังนิทานพี่เมย์เป็นการนั่งฟังนิทานที่เหนื่อยที่สุด มาเรามาฟังเรื่องราวของความรักกันบ้าง
อ๋อ
ความรักในครั้งนี้เกิดขึ้นระหว่างกระต่ายกับเต่า
อ๋อ มันมายังไงวะ
เออตอนแรกเป็นคู่แข่งกันเว้ยกระต่ายกับเต่าอ่ะเออชอบขิงตัวเองว่าเฮ้ยกูเนี่ยวิ่งเร็วที่สุดไอ้เต่าก็บอกว่ากูต่างหากที่วิ่งเร็วที่สุด
อ่า
อ่า
เออ
เออมันไอ้กระต่ายก็บอกว่างั้นมึงกับกูมาแข่งกันว่าใครวิ่งเร็วที่สุด
อ่ะ
อ่า
ทีนี้มันก็หยิบอันนี้ขึ้นมา พรุ่งนี้แปดโมงตรงมันเอากระป๋องสีมาขีดไว้
อ๋อขีดเป็นเส้น
เป็น เออเป็นเส้นเราจะออกจากจุดนี้เวลาแปดโมงตรงใครไปถึงจุดหมายเร็วที่สุดก็คือเป็นผู้ชนะอันนี้อย่างแรกไปแล้วนะ
อ่า โอเค เออมาแล้วอย่างหนึ่ง
ปั๊บ พอถึงแปดโมงเช้าวันต่อมาปุ๊บ
ยังไงต่อ
ทุกคนก็สตาร์ท
เออ
กระต่ายแม่งวิ่งไปแบบสามสิบสี่สิบกิโลเว้ย
เออวิ่งไป
มันก็จอดพักบอกเฮ้ยเต่าตามไม่ทันหรอกมันวิ่งต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมใช่ไหมมันก็เลยจอดพักข้างทางมันหิวมันเอานี้ขึ้นมา
เออ
<laughs> เตาแก๊ส
เอาเตาขึ้นมา
เอาเตาแก๊สขึ้นมา
มันทำอะไร
และเอาแก๊สขึ้นมาด้วยพร้อมกันเลยทีเดียวนี่จุดเตาแล้วมันก็เฮ้ยเราจะกินอะไรดี
เออ
เออ
มันก็เลยเอาอันนี้ขึ้นมาพร้อมกันอีก
เออ
ไปเอา
อะไร
เก็บเห็ด
เก็บเองอ๋อ
เออเก็บเห็ดใช่
ปากพอดีดิ
มันเอาเห็ดมาแล้วก็เอามาทำอาหารบนเตานี้
อ่าฮะ
ปึ๊บ
มาแล้ว
นี่กระทะก็อยู่นี่นี่กูเดียวสี่อย่างเลยพร้อมกัน
เออ
เออแล้วทีนี้นี่คือน้ำ
น้ำ
อ่ะเอามาต้มเห็ดอ่ะใส่เห็ดลงไป
เออ
นี่โอ้โหทีเดียวห้าอย่างเลยนี่เร็วไหมล่ะปึ๊บทีนี้
สุดยอดเลย
คิดก่อน คิดก่อนทีนี้พอมันทำเห็ดเสร็จปุ๊บมันก็นั่งกิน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 ไปตั้งสามชั่วโมงกับเต่ายังมาไม่ถึงสักที
เออ
เฮ้ยมันก็วิ่ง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 เล่นขึ้นปีนบนต้นไม้เออมันก็เหนื่อยไม่รู้จะทำอะไรมันก็หยิบเก้าอี้ขึ้นมาปั๊บมาเอามานั่งดีดกีตาร์ข้างต้นไม้ปั๊บนี่
เออกินเล่น เอามายังไงวะ ดีกีตาร์โอ้อารมณ์ดีด้วย
แต่กีตาร์
ดีกีตาร์ไม่ให้ยืม
อ๋อกีตาร์ไปยืมของ mr.pued มา
เอ้า
อ่ะนี่ยืมเออยืมมาเลยนี่ดีดกีตาร์
มาให้หน่อย เออเออ
อ่าผ่านไปอีกสี่ชั่วโมงมันก็ไม่มาสักทียุงกัดตกตกค่ำแล้ว
ยังไงต่อ เออ
ยุงกัดก็หยิบนี่ซอฟเฟล ฉีดอ่ะฉีดให้ดูเลยนี่
ดาวเฟล
ยุงกัดฉีดไม่ออกด้วย
มันขนมาจากไหนวะ
ไม่รู้
เรายังไม่มาอีกเหรอ
ยุงกัดปุ๊บ ใช่เต่ายังไม่มาทีนี้พอถึงตกเช้าตกรุ่งเช้าปุ๊บเต่ามาถึง
เออโห
เออทีนี้เห็นเฮ้ยกระต่ายแม่งนั่งกินอาหารว่ะมันก็เต่าว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันหิวเหลือเกินฉันวิ่งมาทั้งวันแล้วยังไม่ได้กินอาหารเลยพอกระต่ายกินอาหารก็มานั่งกินด้วยกันปุ๊บปุ๊บแล้วทีนี้พอกินอาหารเสร็จปุ๊บเต่าก็ถามกระต่ายว่านี่เราจะแข่งกันจริงๆเหรอนายก็รู้แล้วว่าเราวิ่งตามนายไม่ทันน่ะทีเนี้ยเราแบบมาเป็นพันธมิตรเรามารักกันดีกว่าไหมอะไรอย่างนี้เออแล้วทีนี้มันก็หยิบปากกาขึ้นไปจริงขึ้นมาอ่ะงั้นเรามาสัญญากันว่าเราจะเป็น
อ่ะ เออ อ่ะ
คู่สามีภรรยาระหว่างกระต่ายกับเต่าที่ดีต่อกัน
คู่ มายังไงวะ
กูก็ไม่รู้อ่ะเรามา
รักกันเฉย
เรามาสัญญากันนะเราจะมาเขียนหน้ากันนะเป็นรูปหัวใจ อ่ะกระต่ายกระต่ายเขียนแก้มเต่าเต่าเขียนแก้มกระต่ายนะกูก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะวางปุ๊บทีนี้อ่ะพอถึงตอนเที่ยงมันก็นั่งกินอาหารด้วยกันเนอะสุขสำราญภายใต้แสงจันทร์อันแสนแสนสดใส
ออกไปแล้วนะ โอเค เย้ เย้ ความ
ได้ไหมวะ
เรื่องความรักของกระต่ายกับเต่า
มันได้ไหมวะ กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นเรื่องที่กูงงมากเลย ดูนี่แข่งกันแล้วก็มารักกัน
มาจบจบ
โอเค เล่าครบสามคนแล้วเหรอต่อไปเราจะให้ผู้ชมเนี่ยโหวตว่าใครเล่าดี
พอแล้ว
โอ้
ที่สุด
กินหนักเลย
เนื้อเรื่องดีที่สุดไปไปฟังคำตัดสินกันล่อ มาถึงเวลาที่เราจะมาฟัง
นกน้อยเจ้านกน้อยเจ้านกน้อย
เอาไปเก็บก่อนจะพูด มาถึงเวลาที่เราจะฟังคะแนนจากผู้มีเกียรติจากกรรมการผู้มีเกียรติเกียรติอีโมกันแล้ว
อ่า
มาเริ่มจากพี่เมย์ก่อนเลยไหมว่าจะ
ได้เลย
ได้คะแนนเท่าไหร่มาเตรียมโหวตนะ
โหวตดีๆนะไม่ไม่งั้นฝึกงานไม่ผ่านนะ
อ่าคะแนนโหวตก็จะโหวตจากคณะกรรมการ อันนี้ก็ใครนะ
โหวตดีๆนะไม่งั้นฝึกงานไม่ผ่านนะ
อ้าว
อุ้ย
โอ้ขู่อย่างนี้เลยเหรอ
อุ้ย อุ้ย
ขู่อย่างนี้เลยเหรอ
ได้เหรอ
ได้เหรออย่างนี้ใครจะกล้าโหวตพี่เมย์ตกเนี่ย
เออ นั่นดิ
โอ้ขอเป็นเอกฉันท์นะเอาแบบซื่อสัตย์เป็นกลางนะกรรมการอันนี้ก็คือเดี๋ยวจะบอกก่อนว่าจะได้คะแนนยังไง
ลาเล่น ได้
เนี่ยในมือกรรมการก็จะมี เอ็ก โอ อยู่ถ้าชู O ก็คือชื่นชอบ
อ่า
คือให้คะแนนแต่ถ้าไม่ชอบให้ชู X ขึ้นมาโอเคไหม
โอเค
อ่า
โอเคมาเริ่มจากพี่เมย์ โหวตได้เลย บับเขาให้โอ้โหโอ้โหโอ้โหอันนี้อะไรอ่ะ
อู้ อู้ อู
อันนี้ X หรือ
้
O อ่ะ
X X X
อันนี้ X อันนี้ X อันนี้ O
อู้ อุ้ยอามี
อ่ะจดไว้นะจดไว้นะโอ้โหพี่เมย์พี่เมย์ได้สี่คะแนนครับทุกคนนะ สองนี้เตรียมตัวนะเตรียมตัวกลับบ้านเลยสองนี้ มาต่อไปพี่ก๊อต X คือไม่ชอบ O คือชอบ
กูว่าได้ศูนย์
สามสองหนึ่งเริ่มบท
นับหนึ่ง
บุบโอ้
สอง
สอง
เฮ้ย
เอ้ยอันนี้อะไรอ่ะอันนี้ O เหรอ
X O O
เฮ้ย
เฮ้ยสี่
ได้เท่ากันปะ
เฮ้ยสี่ว่ะ
ได้เท่ากันกับพี่เมย์เลยสี่ เอาละทีนี้กูละทีนี้
เอาละ
ปื๊ดแล้วล่ะ อ่าใครที่ชื่นชอบปื๊ดนะโอโอ้เยอะนะโอเยอะนะโอเยอะนะคนละร้อยคนละร้อยเออ
อะไร
เฮ้ยไม่ผ่านฝึกงานด้วย
มันไม่ให้หรอก
มาถ้าชื่นชอบปื๊ดเล่า โหวตได้เลย
หนึ่งสองสามสี่เฮ้ย
โอ้โหโอ้โห โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ดูดูดูเอ้ยหนึ่งอ่ะสองอ่ะสามอ่ะสี่อ่ะห้า
ไหน โอ้โหเดี๋ยวพี่เมย์พี่เมย์นับดีใครไม่ผ่านฝึกงานบ้าง
ห้าคะแนน เฮ้ย เขาพี่เมย์ไล่ออกแล้วปืนก็ปืดเอา ได้ห้าแสดงว่าปืนชนะดิ
แล้วได้อะไร
ฮะ
เขาเข้าไม่ถึงไง
ปืนชนะอีกแล้ว ไอ้กูจะให้ตังค์ซะหน่อยก็ไม่ได้
อันนี้แอบให้ใต้โต๊ะน้องปะนี่
อ๋อไม่ได้แอบไม่ได้แอบอันนี้โหวตจริงๆเออนั่นดิปกติผมแพ้เนาะ
เพราะปกติเล่นเกมจะแพ้ตลอดปะ เออ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ปื๊ดมันมาเว้ยแต่อยากถามหน่อยว่าทำไมถึง
เออ
เออเหตุผล
ทำไมอยากทำไมถึงโหวตปื๊ดอ่ะ
เอาสักคน
อันนี้ไม่เกี่ยวออกไปเลย ไม่โหวตปื๊ดไปเลย
สนุกดีฮะ ดูแบบดูงงๆแต่ก็เข้าใจดีก็สนุกค่ะ
อ่าดูงงๆแต่ว่าเข้าใจดี
อ๋อ
ยังไงวะ
คำชม
คืออะไรปะ
ชอบในเรื่องที่มันมีความ make sense แล้วจนไปถึงแบบมันอลังการงานสร้างขึ้นเรื่อยๆครับผม
อ๋อ เออ
ไอ้เหี้ยอยู่ในวัดเนี่ยนะ
อ่ะอันนี้เพราะอะไร
มันฮาแบบแปลกๆดีค่ะ
มันมาแบบแปลกๆอ่ะ
เอ่อตลกดีค่ะ แล้วก็แบบ
โอเค อ่ะโอเค
เอ้ย
อะไรนะ
ผมต้องการตังค์ร้อยหนึ่งของพี่
อ๋อต้องการตายไว้หนึ่ง
อ๋อ อันนี้มียาใต้โต๊ะใช่ไหมนี่
ไม่ใช่
เฮ้ยโกงปะนี่
ไม่ใช่เฮ้ยไม่ได้นะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ อย่างที่อย่างที่พี่เมย์บอกเลยกูไม่จ่าย คือสรุปคือผู้ชนะจริงๆเหรอเนี่ย
เออชนะแล้ว
โอ้ ภาคภูมิใจ
ดีใจไหมล่ะ
ฮะ
ดีใจไหมล่ะเล่น
ดีใจเฮ้ยแต่มีคนหนึ่งที่ไม่โหวตปื๊ดเพราะอะไรอยากรู้เหมือนกัน
งง
งง
ใช่งงอย่างเดียว
งงตรงไหน
ไม่ได้
คนอื่นเขาเข้าใจหมดงงตรงไหน
มันยังไงอะ อะไรอะ
ไปเลยไป
ไปเลย
ไป
ไปก็ได้
เออ
คนบ้าอะไรจะสงครามในวัด
โอเคเพื่อนๆทางว่านโหวตใครอย่าลืมโหวตใต้คอมเมนต์ด้วยพี่เมย์เลขหนึ่งพี่ก๊อตเลขสองปื๊ดเลขสามเดี๋ยวจะไปดูอีกทีว่าคอมเมนต์อะใครเยอะที่สุดเอ
อืมไป
อสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อยากดูเหมือนกัน
subscribe ให้เพื่อนๆเราด้วยอย่าลืมตามเพื่อนๆเราด้วยเดี๋ยวขึ้นติ๊งตรงนี้ให้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย
บายตาย